สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับผม เฮ็ดแนวอยากแนวกินครับผม หลังจากที่ไปส่งลูกมา ส่งลูกไปโรงเรียนแล้ว อ่ะ อ่อมซี้นหมูครับผม อ่อมซี้นหมู ใส่บักบวบ โอ้ เอา ใส่ผักลงไปครับผม ผักหลากหลายครับผม มีผักชีลาว มีใบชะพลู มีต้นหอม ใบโหระพา ใส่มันลงไป นะ นี่ สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่ปลาร้านัวๆ ใส่ฮอดบักบวบพร้อม โอ้ หมูติดมัน อ่อมหมูติดมันนี่ เฮ้ย หอมๆครับผม ปานอ่อมกบวะ ใส่ฮอดผักคาดพร้อม เอ้ย พี่น้อง เบิ่งติล่ะ มา มา มาแซ่บนำกันครับผม นี่ หมูติดมันจังซี่ อุ้ย แซ่บครับผม ปานอ่อมกบมึง บักบวบ มา มาแซ่บๆนำกันครับ ปิดแก๊สเลย แซ่บแน่นอน ตาหน่อยอ่อมนี่
สวัสดีจ้า มากินข้าว
เป็ดอยู่ไสมาฮ้อง
เป็ดน้อย มากินข้าวนำกันจ้า ตาหน่อยอ่อม โอ้โห <laughs> ตาหน่อยอ่อมหมูใส่บักบวบให้กินมื้อนี้
มา สวัสดีครับๆ
บักบวบอ่อน
เขาว่าสิเอาไปสี ติดงาน เขาเจ้าบ่สี เขาว่าคนตาย อุ้ย บ่มีแนวแจ่วปลาร้า เอ้า บ่เป็นหยังดอก นี่ เวลาสิกินก็ตักส่ำนี้พอ กะว่าเจ้าของกินหมด
แม่น อย่าตักหลาย
ตักหลายก็ตักโลด แล้วก็สั่งใหม่ สวัสดีนะครับ พี่น้อง มา อ่อมหมู เป็นตากินบ่
แซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ หมูติดมันพร้อม
มันน่ะ มันหลายอยู่เด้นี่ เมียข่อยเฮ็ดกล่องไว้
เออ
นะ ซดนำกัน
บักบวบอ่อนๆ ใส่จักหน่วยนี่ ก็ใส่หน่อยแท้
เอาหน่อยเดียว หมูติดมันกรอบๆ
แทนที่สิใส่บักบวบหลายๆ
เตี้ย บักบวบ
ซื้อมาให้บักหลาย 10 บาทได้ว่ามัน 10 หน่วยพุ้นละ
ต้มนัว บะเล่งเนี่ย
บักบวบผู้เฒ่าปลูกนำบ้าน ส้มงัวตะพุ่นละบ่ทันได้เบิด ใส่ตู้เย็นไว้นะ
ใส่ตู้เย็นไว้
กินได้นาน
ว่างก็ส่งไปให้พี่น้อง คุยผัก แค่บ้านติกะเทน้ำหลายพูด
เพราะว่าน้ำมันแซ่บนะ
คอยบ่กลัวคือผู้อื่น เครื่องคอยต้องตำพริกที่ขัวแกงเครื่องแกง
คนอื่นเพิ่นบ่ตำบ่
จักแล้ว จักเพิ่นตำบ่ตำแล้วบ่ได้ไปอยู่นำเพิ่น
ข้อยอยู่นำเจ้าสิ
ลูกไปโรงเรียน อยู่สองเฒ่าเดี๋ยวสิไปหา ไปไหว้พระก่อน จั่งสิกลับมาเอาปลา ไปขอพรก่อน วัดบ่
วัด ขอพรทำมาค้าขาย
หมูติดมันแซ่บ
สันคอว่าซั่น
สันคอบ่ แม่นสันคอแซ่บเลย
แม่นหยังเอาในบักบวบออกซั่นบ่
บ่แล้วผู้ใดสิไปหลงเป็นบ่าวในหมู่บ่ บอกก่อน บอก
โอ้ยแซ่บ
จำบ่แจ่ว
อืม ข้อยคันข้อยกินอิหยังแซ่บๆแล้วข้อยบ่อยากจ้ำแจ่ว
แต่รสชาติติ
แม่น
กินหมู นี่เลยบักบวบเท่า ครับ อ๋อตัวหมู
กินแล้ว
เจ้า
มาไม่ได้ครับ
กินอิ่มเด้อจ้ะ
แล้ว มันเขาก็ปลาทูน้ำลูก
เขาก็จะได้ หมดสนหรือมั้งนะ
ไว้ที่ให้ตาหน่อยหว่านปุ๋ยอีกอยู่
บ่ว่าแล้ว
พอแล้วบ่
งามแล้ว
รับรวงไหม บ่หว่านบ่
พอแล้ว พอแล้ว
ปื๊ด ฮ้อน
งามแล้ว
งามแล้วติ ขึ้นท่วมหัวแล้วพี่น้อง คันข่อยถืกรางวัลนี่ โอ้ย เว้าแต่เรื่องถืกเลข ซื้อเทื่อละใบสองใบ ห่าเทื่อถืกเนาะพี่น้อง ห่าเทื่อฟลุก บุญเก่าอีหลีเด้ จั่งถืกเลข ต้องมีบุญอีหลี อุ้ย ลูกไปโรงเรียนแล้วก็หาเฮ็ดเวียก ได้หลายอย่าง ได้หลายเวียกแล้วในเช้ามานี่ เดี๋ยวก็สิถ่าตาหน่อย ให้ตาหน่อยไปเฮ็ดงานก่อน สิไปไหว้พระทำบุญ เอามอไซค์ดอกไป รถใหญ่บ่มีน้ำมัน บ่มีเงินเติมน้ำมัน
เติมเทื่อละ 300
เติมเทื่อละ 300 ไปได้ฮอดตลาด
โอ้ ขอเลยกินเยอะ เมียเขาว่าเปลืองน้ำมัน ขี่มอไซค์เอา
ขี่มอไซค์มันรวดเร็วเด้อพี่น้อง ทันใจ ไป
แต่ว่ามันฮ้อนเนี่ย
เออ บ่เป็นหยัง ใส่หมวกกันน็อก
พาลูกไปเที่ยวยังไป เติมมันเทื่อละ 300
ไปร้อยเอ็ด เติมน้ำมัน 300 ไปกลับพอจบ กลับมาบ้านเหลือขีดเดียวคือเก่า
เติม300ก็ได้2ขีด ไปกลับขีดละ
ครึ่งขีด <chuckles>
นั่นมันก็สตาร์ทได้ล่าง ขี้ตมขี้ช้างออกเนอะ ถามเมียเขาเลย โรคจิต จังไหน
มีรถแต่บ่มีเงินเติมน้ำมันก็ส่ำนั้นแหล้วเนาะพี่น้อง
ข้อยสงสัย ข้อยเห็นเขาเจ้า
อิหยัง
ข้อยเห็นเขาเจ้า เรือนหนึ่งมีสิรถสี่ห้าคันเขาเจ้าขี่จั่งใดวะ
จ้ะ เขาเจ้าก็ขี่คันละมื้อ
ขี่ ติ มีรถห้าคันก็ขี่ได้คันเดียวคือเก่า
คนละคันมั้ง
ติ
มีสงสัยบ้านเพิ่นมีหลายคนสิแหม ขี่คนละคันละคัน
เออ
แต่ว่าสำหรับข้อยข้อยบ่เคยคิดที่สิขับเลยพี่น้องข้อยขับบ่เป็น
หันให้ยังบ่เอาเลย
อือ ข้อยย้านข้อยไปตำเพิ่นบ่แม่นข้อยย้านเพิ่นมาตำข้อยเดะข้อยย้านข้อยนี่ไปตำเพิ่น ย้านหลีกเพิ่นบ่เป็น
มีหมู่ข้อย เฮ็ดงาน นำกันนี่ล่ะ ค่ำมา พนักงาน ขับรถส่งของเนาะแต่ก่อน ค่ำมากินเหล้า กินเหล้ากัน กินเหล้ากันถามกัน เฮ้ย
มันร้อน
มึงกินเหล้าวันละเท่าไหร่วะท่าน ห่วย เงินเดือนกูวันละ400กูกินไปแล้ว แชร์กับเพื่อนนี่ก็200แชร์กันซื้อเหล้านะ ซื้อเหล้าอิหยังก็ เบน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 นะสีดำๆอ่ะแต่ก่อนกินเบนกันเนาะ แชร์กันเนาะ เบิดหลายกลมเด้อ ทั้งโซดาทั้งกับแกล้ม กินกับเพื่อนก็200แล้วกลับบ้านอีก100ประมาณ300ปาด คิดคำนวณแล้ว คิดคำนวณแล้วเดือนหนึ่งมึงอ้าวคิด เดือนหนึ่งอ่ะ กินเหล้าอ่ะ9,000เหลือพันเหลือ1,000
เออ
9,000
พากันคิดได้บ่เห็น
มันด่า9,000นะ บักลังเนื้อ9,000เนี่ย มึงผ่อนรถกระบะได้สบายเลยนะ นะ มึงได้กระบะสบายเลยนะ 9,000 ได้แคปสบายเลยนะ มึงจะเอารุ่นไหนไปเรียกเอาเลยมัน บัดนี้บักคนที่ถืกว่าเดือนละ มื้อละ 300 น่ะ มันเลยถาม แล้วมึงอะขับอะไรอะ ไหนล่ะรถกระบะมึงอะ มึงขับอะไร ขับเวฟนี่เหรอ <laughs> บักที่ถามเขาเนี่ย บักที่สอนเขาเนี่ย บักที่สอนเขาว่า โอ้โห เดือนละ 9,000 ออกรถได้สบายเลย มันบักที่ถืกถามไปเลยว่า แล้วมึงอะ ไหนล่ะรถกระบะมึงอะ กูเห็นมึงขับรถเวฟ ซ่อมแล้วซ่อมอีกอยู่เนี่ยว่านะ
<laughs> ภาระของคนเฮามันบ่คือกัน แม่นบ่ล่ะ มิฉะนั้นอย่าไปถามหาว่าเงินไปไสเบิด ภาระของแต่ละคนมันบ่คือกัน
บวบ
เออ
กูคือบ่กิน
มันบ่เห็น
ไป
พี่น้องจ๋า ไป สวัสดีเด้อจ้า เดี๋ยวสิไป พาไปทำบุญอยู่วัด สวัสดีจ้า